มีไว้เพื่อรักษาความมั่งคั่ง แต่ Alt Season มีไว้เพื่อ เปลี่ยนชีวิตครับ สัญญาณไหนบอกว่าฤดูกาลนี้เริ่มแล้ว มาดูกัน
ช่วง Alt Season คืออะไร และเราจะสังเกต
ก่อนอื่นต้องเข้าใจธรรมชาติของเงินทุน หรือ Money Flow ครับ ตลาดคริปโตเหมือนน้ำตก สี่ ชั้นครับ ชั้นที่ หนึ่ง
นั่นคือ
เงินจะไหลเข้าพี่ใหญ่อย่าง Bitcoin ก่อน
ขังตัวอยู่ในแอ่ง
จนราคาพุ่งทำ
ลอยบนทะเลสาบ
New High
แล้วปล่อยตัวลง
ชั้นที่ สอง
ชะโงกเห็น
พอ Bitcoin เริ่มแพงและนิ่ง
สี่ชั้นไล่เล็กลงเรื่อยๆ
เงินจะล้นลงมาหาพี่รอง
แต่ละชั้นรับแสง
อย่าง Ethereum ชั้นที่ สาม ไหลต่อมาที่เหรียญพื้นฐานดี Large Cap ชั้นที่ สี่ สุดท้ายคือ Alt Season ของจริง ที่เงินจะทะลักลงมาหาเหรียญเล็กเหรียญน้อย ให้วิ่งกันเป็น สิบ เด้ง หนึ่งร้อย เด้งครับ แล้วจะรู้ได้ไงว่าน้ำกำลังจะไหลลงมา เราไม่ต้องเดาครับ ให้ดูกราฟตัวนี้ BTC Dominance BTCD นี่คือกราฟส่วนแบ่งการตลาดของ Bitcoin ครับ สูตรดูง่ายๆ ถ้ากราฟราคา Bitcoin sideway ออกข้างนิ่งๆ แต่กราฟ BTCD ปักหัวลงลงแรง แปลว่านักลงทุนกำลังเทขาย Bitcoin เพื่อเอาเงินไปซื้อ Altcoin ครับ นี่แหละครับ คือสัญญาณนกหวีดเริ่มเกม สัญญาณ สอง ดู BTC Dominance ถ้า BTCD ยังทำจุดสูงใหม่เรื่อยๆ แปลว่าเม็ดเงินยังเกาะ BTC หนาแน่น แต่ถ้า BTCD เริ่มหยุดทำ high ใหม่หรือเริ่มลง นี่คือสัญญาณว่าเงินเริ่มกระจายไปเอาครับ สัญญาณ สาม ดูคู่เหรียญ ETH BTC เพราะปกติเงินจะไหลจาก BTC ไป ETH ก่อน แล้วค่อยกระจายไป Altcoin ถ้า ETH BTC เริ่มยก High ยก Low แปลว่า ETH แข็งกว่า BTC นี่คือไฟเขียวที่ดีมากของการเริ่ม Rotation ครับ สัญญาณ สี่ ดูภาพรวม Altcoin ทั้งตลาด บน TradingView จะมีกราฟ Total สอง มูลค่า Altcoin ทั้งตลาดไม่รวม BTC หรือ Total สาม ไม่รวม BTC และ ETH ถ้า Total Set สองส่วนสาม เริ่มเบรกเกาะขึ้น นี่คือสัญญาณว่าเงินเข้า Altcoin เป็นวงกว้าง ไม่ใช่แค่เหรียญเด้งตัวเดียวครับ แต่เตือนไว้ก่อนนะครับ Alt Season คือช่วงเวลาที่สั้นและเร็วที่สุด เหมือนงานเลี้ยงเลิกครับ พอมันจบลงเงินจะถูกดึงกลับ หรือหายไปเลย Rug Pull กลยุทธ์คือเข้าให้ไว
หยุดหมดเลย
กินคำใหญ่
มีใครอยู่ไหม
แล้วรีบลุกครับ อย่าถือยาวเหมือน Bitcoin เพราะเมื่อตลาดวาย Altcoin ส่วนใหญ่จะมูลค่าลดลงลบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือเหลือศูนย์ได้เลยครับ อย่ารักเหรียญนะครับ รักกำไรก็พอ
โอกาสรวยมีแค่ไม่กี่สัปดาห์เตรียมตัวให้ พร้อมครับ ใครอยากได้ checklist สัญญาณเริ่ม Alt Season พิมพ์